พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิเสธใช้มาตรา สี่สิบสี่ ดันเลือกตั้งท้องถิ่นก่อนเลือกตั้งใหญ่ระบุเพียงสมมุติป้องนักการเมืองระดับชาติแทรกแซงการเมืองท้องถิ่นชี้ยังไม่สามารถทำได้เพราะต้องรอกฎหมายลูกตามรัฐธรรมนูญผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเผยผลการจับกุมคนร้ายก่อเหตุทุบกระจกรถในพื้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าหลังตระเวนก่อเหตุล่าสุดทุบกระจกรถผู้ที่มาร่วมงานศพบริเวณวัดด่านได้ทรัพย์สินไปจำนวนหนึ่งและนำไปขายตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจขอนแก่นรวบเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ของจังหวัดขอนแก่นจำนวน สิบสาม คนพร้อมของกลางยาเสพติดเกือบ เจ็ดพัน เม็ดกัญชาเกือบ สอง กิโลกรัมโดยพบว่าเครือข่ายนี้ใช้โปรโมชั่นพิเศษซื้อยาเสพติดหนึ่งมัดแถมฟรีปืนสั้นหนึ่งกระบอกเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายอาการสาหัสสองรายบนถนนสุขุมวิทสายสามขาเข้าตัวเมืองตราดก่อนถึงทางโค้งสุสานชุมแสงตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดสาเหตุคาดเกิดจากฝนตกถนนลื่นน้ำขังรอยรถบรรทุกทำให้รถที่แล่นไปมาเสียหลักและเกิดอุบัติเหตุ กลุ่มสมาคมธุรกิจรถตู้ต่างจังหวัดเดินทางมายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้พิจารณาผ่อนปรนนโยบายการจัดระเบียบรถตู้สาธารณะโดยขอให้มีการออกใบสั่งแทนการยึดใบอนุญาตขับขี่ให้พิจารณาแก้ไขเวลาในการปฏิบัติงานย้ายวินรถตู้กลับที่เดิมและขอให้ยกเลิกการเปลี่ยนรถตู้เป็นมินิบัส